โอผู้ชายหำพอเฮ้เย,ยทำไมมันหยาบอยียงนั้นมันต่างกันยังไงเนี่ยอา้อาวโอ้โหผู้หญิงมีโพโอผู้ชายมีห้ำโแล้วโหวไม่ยายอะโหไม่ยายเหรอไม่ยายตายไปแล้วเอาโห,โหแบบไหนก็ได้ซ้อมไปเลยลระหว่างซ้อมไปเลยนะมากมาเลย น้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดต่ออะไรโอ้ยมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดต่ออะไร แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุกงดก็อะรโอ้โหโอโหโอโห